สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในเกม Axie Infinity ครับ แล้ววันนี้ก็เป็น EP ที่ 14 แล้วนะ หลังจากที่ผมได้แนะนำแนวทางการจัดทีมไปหลากหลายรูปแบบ ก็มีหลายๆคนสงสัยมาว่าตอนนี้แต่ละทีมที่เคยทำไปเนี่ยบางทีมมันก็ค่อนข้างนานแล้ว ณ ปัจจุบันเราเก็บขวดเป็นยังไงบ้าง เราสามารถไต่แรง PVP ไปได้ไกลถึงไหน วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตทีมของผมทั้ง 4 ทีมนะครับผม ซึ่งของผมเนี่ยมีเป็นทีมแรกแล้วก็สกอร่าอีก 3 คน ก็ต้องบอกเลยว่า ทั้ง 4 ทีมเนี่ยเป็นทีมที่ combo ไม่ซ้ำกันเลย ผมอยากจัดให้มันแบบแปลกๆ เพื่อที่จะมาได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ แล้วถึง combo ไม่ซ้ำกันเนี่ย แต่ว่าสามารถเก็บขวดได้เฉลี่ยวันละประมาณ 200 ขวด เห็นไหมครับว่าณตอนนี้ของผมก็วันนี้ทะลุเป้าไปหน่อย ของเพื่อนก็ประมาณ 200 วันนี้นี่คนนี้ 270 และนี่ก็ 192 ครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตทั้ง 4 ทีมพร้อมเปิด skill ให้ดูแล้วกันเผื่อใครอยากจะเอาไปจัดเป็นแนวทางนะครับ เริ่มจากของผมก่อนเลย ของผมนี่เพิ่งรีวิวไปล่าสุด 2 EP เลยนะครับ นี่เดี๋ยวกดเข้าไปดูให้ปุ๊บ กดตรงนี้นะครับ ก็ตอนแรกผมเล่นแพนปาปาแล้วผมก็แบบ เล่นแล้วบางทีมันก็ <laughs> ไม่เป็นอย่างที่หวังเจอ Terminator เยอะผมก็ลองปรับเปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆนะครับ พอปรับมามันก็เริ่มดีขึ้น แต่ก่อนหน้านี้บางวันมันก็อยู่ที่ 200 กว่า อันนี้ผมจะให้ดูล่าสุดตรงนี้นะครับ Battle นี่ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นพืชตัวนี้นะครับ แล้วก็ หางไดนี่ตัวหางไทนี่ไดโน แล้วก็มีปลาล้วงตัวหนึ่ง ล่าสุดแต้มก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ 1,500 เอ้ย 1,867 แล้วก็ไปดูที่ทีมครับผม กดตรงนี้ปุ๊บ ก็สามารถย้อนไปดูใน EP ที่ 11 12 เอ้ย 12 13 ได้นะครับ ตัวพืชแท้งผมใช้ตัวนี้ ปุ๊บ เป็น Bug Splash Vegetal Bite แล้วก็ Branch Charge แล้วก็ Carrot Hammer นะครับผม อันนี้ก็ รู้สึกว่าอุ้มมาตอนราคาประมาณ 0.84 ได้มาวันที่ 23 นะครับผม ก็เป็นราคาค่อนข้างถูกเลย เป็นพืชแท้งที่ทำ damage ได้ นะครับ แล้วก็ตัวกลาง จะเป็นปลาล้วงครับผม ปลาล้วงนี่ ได้มาตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับผม ก็มี Perch มี Fish Hook มี Star Shuriken แล้วก็ Upstream Swim ครับ stat ประมาณนี้ ตอนนั้นมันได้มาตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนนะครับผม 2 เดือนแล้ว ก็ใช้เป็นตัวกลาง ปึ๊บ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ เป็นหาง Tiny Dino นะ อันนี้โหลดไม่ขึ้นเอาใหม่ มาแล้ว หาง Tiny Dino เลือดเยอะมี skill Pumpkin โคทาโร่ Prickly Tap นะครับผมหรือ Cactus แล้วก็เป็น Tiny Swing ยืนท้ายสุดนะครับ พอรอ late game ประมาณ turn 5 ขึ้นไปเนี่ย เราจะสามารถใช้ Tiny Swing แรง แล้วก็จะมี Prickly Tap เพราะว่าตัวเราออกช้า เราก็จะตีแรงอีกนะครับผม อันนี้ได้มาเมื่อวันที่ 20 ตอนราคาประมาณ 0.129 นะครับผม ราคาตอนนี้ผมไม่รู้นะ เพื่อนๆลองไป search เอาเองนะครับเผื่อใครอยากได้ skill ประมาณนี้ ฟึบ โอเค จบครับ นี่คือทีมของผม เฉลี่ยก็ประมาณ 200 แหละ MMR ก็ตอนนี้อยู่ rank ประมาณ 1,800 นะครับผม ต่อมาครับ ทีมที่ 2 ครับ อันนี้เป็นทีม Terminator ให้ไปดูเฉลี่ย จริงๆ แล้วทีมนี้ค่อนข้างเฉลี่ยค่อนข้างดีนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 ก็มีบางวันที่หลุดฟอร์มไปบ้างนะครับ ก็จะอยู่ที่เฉลี่ย 200 นั่นแหละ บางวันก็พุ่งเกินไปหน่อยก็ไปดูที่ Battle นะครับ ล่าสุดไปดูว่าตอนนี้แต้มเท่าไหร่ ทีมนี้จะมี Terminator แล้วก็เป็น bug <laughs> ไม่ใช่ bug ดิเป็นพืชนะครับ เป็นพืชที่ skill ยังแบบมั่วอยู่ ตอนนั้นผมจัดทีมนี้มาประมาณ 40,000 มั้งครับ เข้ามาประมาณเดือนกว่าๆแล้ว อันนี้มีการเปลี่ยนเอาปลาตัวนี้เข้ามานะครับ เป็นปลา damage ที่มี Terror Chomp แต้มอยู่ประมาณ 1,762 ครับผมเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูว่ามีตัวอะไรบ้าง skill อะไรบ้างนะครับชึบก็ตัวแท้งครับ ตัวแท้งเป็นพืชที่มีหลัง Barbed Strike มี Vegetal Bite มี Merry <laughs> เป็นการ์ดที่ผมตอนแรกตอนนั้นยังจัดทีมไม่ค่อยเป็น เอามาไว้เป็นกลางโล่ แล้วก็จะมี Twin Tail นะครับผม Twin Tail เป็นการ์ด damage เป็นเหมือนแท้งที่แบบไม่ใช่แท้งสักเท่าไหร่นะฮะเลือดก็น้อย ตอนนั้นได้มาเมื่อวันที่กรกฎาครับ 19 กรกฎาคม 0.15 ETH ตอนนี้ผมว่าราคาน่าจะอยู่ที่ 1 นิดๆอะ 0.1 นิดๆ แล้วก็ตัวกลางครับผม ตัวกลางอันนี้ผมซื้อมา breed ถ้าเพื่อนๆจำได้นะในคลิป breed เนี่ย ก็จะมีเป็น Swift Swim Terror Chomp แล้วก็ Hero Bane แล้วก็ Upstream Swim นะฮะ อันนี้สามารถไป combo กับตัวหน้าได้อยู่นะ สามารถ Terror Chomp ขั้นระหว่างทางได้ ตัวนี้ได้มาเมื่อวันที่ 8 <laughs> สิงหานะครับผม ราคาค่อนข้างแรงเลย ตอนนั้นได้มาตอน breed เขาศูนย์มั้ง แล้วผมก็เอาไป breed นะครับ แล้วก็เอามาให้ ID นี้ลองให้สกอร่าลอง เขาบอกว่าเออ ก็เข้าทีมดี เพราะตอนแรกจริงๆมันเป็นแมลง แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น Terminator ตัวยอดฮิตนะครับผม แบบจัดเต็ม speed 42 มี Sticky Glue มี Chomp มี Mystic Rush แล้วก็ Allergic Reaction นะฮะ ตอนนั้นได้มาประมาณ 0.3 เมื่อประมาณวันกรกฎาคมเหมือนกันครับผม วันที่ 20 ตอนนี้ราคาก็น่าจะถูกลงแล้ว รวมๆทีมนี้ตอนนั้นผมได้มาประมาณ 40,000 กว่าเหมือนกันนะครับ 42,000 ฟึบ อ่ะ ผ่านไปต่อมาครับทีมที่ 3 อันเนี้ย ทีมนี้ผมเคยทำคลิปไปในทีมอินดี้นะครับ จัดทีมแบบเขาล้าง 3 อัน ตอนแรกๆก็เหมือนจะเล่นยาก แต่พอเข้าใจใน combo เข้าใจในทีมเนี่ย สกอร่าผมเล่นได้แบบ โหดมากเลยนะ กดเข้าไปดูสถิตินะฮะ สถิติคือแบบ 200 สวยงามแทบทุกวัน ดูดิฮะ 207 201 240 235 อันนี้ผมเอาออกมานะครับ มันก็เลยหายไป วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 200 กว่าด้วยซ้ำ แล้วก็วันนี้ล่าสุด 270 เลยนะ จริงๆเราแบบ อันนี้แบบนำเสนอมากเลยเนี่ย เอา last week ดีไหม ของ week ที่แล้วอาจจะมีฟอร์มหลุดบ้างนะ เนี่ยตอนแรกเหมือนก็แบบมี 200 แล้วก็บางทีก็บางวันก็เหลือ 170 กว่า แต่โดยรวมๆแล้วเฉลี่ยเนี่ยก็ถือว่า 200 ขวดชิวๆฮะ ปึ๊บ นี่ แล้วตอนนี้ก็ อันดับนะ เดี๋ยวลองดูอันดับ ฟึบ เนี่ยก็เล่นสามารถยืนขึ้นมาอยู่แถวแรงแบบ 2,000 ก็สู้ได้นะ ก็จะมีแพ้บ้าง ชนะบ้างสลับกันไปนะ เนี่ยแต้มอยู่ประมาณ 1,967 แล้วทีมนี้มันเป็นยังไงทำไมมันถึงโหด <laughs> ก็เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูที่ตัวนะ ตัวที่ใช้ก็จะมีตัวแท้งเป็น พืชบาร์ฟสไตล์แล้วก็หางแยมนะครับผม จะให้ดูคร่าวๆคือเห็นไหมว่าเป็น combo เขาลังทั้งหมดเลย 3 ตัว อันนี้พืชบาร์ฟสไตล์หางแยมครับผม มีการ์ดศูนย์เป็นสแควร์ทีส บาร์ฟสไตล์ฟีเทอร์ลังแล้วก็แก๊สนะครับ หรือแยมนั่นเอง เอาไว้ปล่อยพิษ ทีมนี้ก็ตอนนั้นได้มาประมาณ 40,000 เหมือนกันนะ ได้มาวันที่ 24 กรกฎาคม ตอนนั้นราคาถือว่า รุนแรงทุกตัว <laughs> แต่ถือว่าถูกสุดนะที่ผมจับมาเหมือนแบบเป็นทีมอินดี้ที่แบบ เน้นถูกอ่ะ แล้วก็ตัวกลางครับเป็นปลาตัวนี้ ผมชอบความ spiky wing แล้วก็ combo กับ Allergic นะครับ เราเห็นมันมีเขาล้างด้วย ก็เลยจัดตัวนี้มา เป็นปลาที่ไม่มี skill ปลาเลย แต่ก็มีท่า Why So Serious เอาไว้ฆ่าปลาด้วยนะ stat จะแบบเลือดเยอะ แต่ว่า speed น้อยไม่สมเป็นปลาสักเท่าไหร่ เนี่ยตัวนี้ได้มาประมาณ 0.19 เหมือนกันนะ 0.19 แต่ว่าตอนนั้น ETH มันแบบว่า 50,000 กว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ย skill ประมาณนี้นะฮะ บัส Spiky Wing Why So Serious แล้วก็ Feather Lung แล้วก็ Allergic Reaction มัน combo กันได้นะครับการ์ด Spiky กับ Allergic เจาะเกาะทีไส้แตก แล้วก็ ตัวสุดท้ายครับเป็นไม่ใช่ตัวสุดท้าย ผมเรียงผิดเอาใหม่ ไอ้นี่ ยืนหน้า ไอ้นี่ยืนหลังครับ แล้วไอ้นี่ยืนกลาง เป็น Reptile นะครับผม Reptile ที่มี skill ล้วง แล้วก็มีโคทาโร่ มีการ์ดศูนย์ใบหนึ่งครับ มี Spike Throw โคทาโร่ Spiky Wing เอ้ยไม่ใช่ Scary Lunge แล้วก็ ปูเป้หรือว่า Grub Explode นี่นะฮะการ์ดศูนย์ จะมีการ์ดแมลงทุกตัวเลยเพื่อเอาไว้ ให้ไอ้ Barbed Strike combo ได้นะครับ กลับเข้ามาดูอีกทีหนึ่งตอนนี้ตัวนี้ราคาก็ประมาณ 0. โอ้ยตัวนี้ 0.2 ณราคาตอนนั้นก็อย่างที่บอกครับ Ethereum 50,000 กว่าๆเอง ทั้งทีมนี้รู้สึกว่าจะประมาณ 42,000 เท่ากับทีมบนเลยนะฮะ อ่ะจบไปอีกหนึ่งทีม แล้วมาดูทีมสุดท้ายครับ ทีมนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อน แต่ว่าเพิ่งเปลี่ยนตัวใหม่เมื่อวาน นะครับผม สถิติก็อาจจะยังไม่ดี เพราะว่ามันต้องใช้ความเข้าใจทีมค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผมว่าหลังจากนี้น่าจะได้อยู่เฉลี่ยเกิน 150 แล้วนะฮะ ปึ๊บ ก็ล่าสุดแต้มเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้ Battle ล่าสุดแต้มเกือบ 1,500 แล้วนะครับ 1,500 ไปแล้วไปแพ้ นี่จะเป็น ทีมหางไทนี่ไดโนคล้ายๆของผม แต่ว่าจะมีความเป็น Terror Chomp ทั้ง 3 ตัว ปึ๊บ ย้อนกลับมาดูที่ตัวละครนะครับว่ามี skill อะไรบ้าง ก็ตัวแท้งนะครับผม เป็น plant ที่มี Terror Chomp เลือดก็ 56กำลังสวยเลย speed 50 เอ้ย speed 35 ที่ผมให้มัน speed เยอะๆเนี่ย จริงๆมันก็ มีข้อดีคือมันจะไป chomp ก่อน plant ตัวหน้าทำให้เราอาจจะแบบรอดจากการโดนขโมยจี้นะครับ สำหรับทีมนี้ยังไม่ได้ทำคลิปไว้เดี๋ยวจะทำคลิปในเร็วๆนี้ นะครับมี Pumpkin มี Terror Chomp มี Scary Lung แล้วก็แครอทนะครับผม นี่ตัวนี้ได้มาเมื่อวันที่ 15 สิงหาครับ ราคา 0.081 เท่านั้น คุ้มค่ามาก เข้ากับทีมดีนะครับ แล้วก็ ตัวที่ 2 ครับ เป็นปลา Terror Chomp ที่มี skill ศูนย์แล้วก็มี skill ล้วงด้วย ก็จะมี Perch มี Cute Bunny มีออรันด้าแล้วก็มี Twin Tail นี่นะฮะ เอาไว้ chomp มีการ์ดแมลงเยอะๆ ก็จะช่วยให้ combo chomp แบบต่อเนื่อง ซึ่งทีมนี้บอกเลยว่าสนุกมาก อันนี้ได้มา 0.105 เมื่อ วันที่ 25 สิงหานะครับผม เมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนนั่นเอง และตัวสุดท้ายครับผม ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Reptile หาง Tiny Dino มี Shelter นะครับ เปลือกหอยเป็น คล้ายๆรถทีมรถถังอ่ะ <laughs> ผมรู้สึกชอบทีมรถถัง ผมก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ แล้วก็มี Terror Chomp แล้วก็มี Bamboo Shoot นะครับ เป็นการ์ดที่แบบกึ่งโจมตีกึ่งป้องกัน ตัวนี้ได้มา 0.1 ETH นะครับผม วันที่ 13 สิงหา ผมค่อยๆซื้อตัวพอจนครบเนี่ย ผมค่อยมาประกอบทีมแล้วก็ให้สกอร่าเล่นนะ <laughs> คือเอามา test ก่อนด้วยแหละ ก็ประมาณนี้ อันนี้ทีม Terror Chomp นะครับ เป็นไงบ้างครับ 4 ทีม 4 สไตล์ ไต่ rank เก็บขวดได้แบบว่า เฉลี่ย 200 ขวดเนี่ย ผมว่าก็โอเคนะ ใครที่สนใจทีมไหน ก็ลองดูแล้วกันครับ ลองไป search หาตามตลาด เพราะแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้แบบ search ทีเดียวชุดเดียวเราได้หมดนะ ผมค่อยๆหาทีละตัว แล้วก็เลือกตัวถูกๆ เน้นความคุ้มค่านะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะจัดทีมหาทีมหาแนวทางในการเล่นนะครับผม เพราะแต่ละทีมก็มีข้อดีข้อเสียแหละ อย่างทีมเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆ แต่ว่าเฮ้ยทำไมไต่ rank ได้สูง เพราะว่า combo มันค่อนข้างโอเค แต่ว่าก็ต้องใช้ความเข้าใจแล้วก็ ใช้ combo ให้ถูก <laughs> แล้วก็เดาใจศัตรูให้ถูกแค่นั้นเองครับ ทีม Terminator ก็ เหมือนพยายามฆ่าให้ได้ก่อน Terminator ยืนหลังมันค่อนข้างโหดอ่ะ หลายๆคนก็คงเจอมาแล้วนะครับ เป็นตัวที่ปั่นป่วนมากๆเลย ทีม Terror Chomp ก็จะมีข้อดี ถ้าเราเล่นเป็นเข้าใจ combo วาง Chomp ดีๆเนี่ย เราจะได้เปรียบมากๆ ส่วนทีมของผมก็จะเป็นแบบ หาง Tiny คือยืนเป็นรถถังตัวสุดท้ายเนี่ย ไล่เก็บได้สบายๆนะครับ แต่ระหว่างทางก็อาจจะต้องให้เพื่อนเนี่ย ช่วยล้วง bead ไปบ้าง แล้วก็ช่วย burst plant ให้ได้ไวๆนะครับ ไอ้ตัวนี้ยืนตัวสุดท้ายถ้าเจอพวกปลาเนี่ย เราจะสบายเลย นะครับ โอเค แล้วคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ